สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ ชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ ก็สิ้นปีพอดีเลย ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่ความรัก ความบริบูรณ์นะครับ ในสิ่งที่คุณคิด ในสิ่งที่คุณหวัง ในสิ่งที่คุณตั้งมั่นตั้งใจเอาไว้นะครับ ทุกประการ สำเร็จทุกประการนั่นเองนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีธนูกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Eight of Swords เข้ามานะครับ หรือว่าพลังงานของหนึ่งดาบ เห็นภาพของดาบเล่มหนึ่งที่กำลังตัด ดอกกุหลาบ ความรัก ความเสียใจ สิ่งที่มันผ่านพ้นไปอะเหมือนเราบอกดอกกุหลาบไปสักคนหนึ่งไปแล้วเหมือนกับเขายังทำร้ายเราอยู่ ทำร้ายความรักแท้ ทำร้ายหัวใจ ทำร้ายความรู้สึกดีๆที่มีให้ต่อกันเนี่ย หนึ่งดาบใบหนึ่ง Eight of Swords ใบนี้หมายความว่าชาวราศีธนูในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ย เหมือนคุณเลือกที่จะตัดความรัก ความเสียใจ ความทุกข์เพราะคุณมอบรักแท้ไปแล้ว เพราะคุณเจ็บปวดเสียใจ เพราะรักแท้ที่คุณเคยให้ไปมามากแล้วนั่นเองครับ ชั้น Eight of Swords หมายความว่าชาวราศีธนูท่านที่มีปัญหาเรื่องความรักหรือชีวิตของคุณในช่วงนี้ หลายคนเลือกที่จะตัดความทุกข์ตัดความเจ็บปวด ตัดความเสียใจ ตัดใจ แต่บางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับต้องตัดอะไม่งั้นจะไม่มีความสุข ไม่ตัดมันก็เจ็บอยู่แบบนั้น เหมือนเรารักมันมากนะ ดอกกุหลาบใบเนี้ย แต่เหมือนกับเราจับมันก็มีแต่หนามทิ่มแทง หรือว่าถูกทำร้ายด้วยความเสียใจ ถูกทำร้ายให้เจ็บปวดอยู่บ่อยครั้ง ชั้น Eight of Swords หรือไพ่หนึ่งดาบใบนี้ทำนายเลยว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ย คือการตัดความทุกข์ตัดความเสียใจเหมือนชีวิตของคุณเนี่ย เริ่มที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะฝากทิ้งเอาไว้ด้วยความรักทิ้งความรักแท้ทิ้งดอกไม้ ทิ้งสิ่งที่มันสวยงามภาพความทรงจำต่างๆ ไว้ตรงนั้นแล้วอะ ก็เลยเหมือนกับไพ่หนึ่งดาบใบนี้หมายความว่าถูกทำร้ายจนออกมาถูกทำร้ายจนตัดใจ ถูกทำร้ายจนหยุดอยู่ในที่ของเราโดยการที่เป็น The Hermit ครับ ดวงชะตาของชาวราศีธนูท่านเหมือนกับผ่านพ้นความเจ็บมานานการทรมานมานานความเหน็บหนาวมานาน เพราะ The Hermit เปรียบเสมือนกับความรักที่คุณให้โอกาสคนรักมาโดยตลอด คาดหวังมาโดยตลอดร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาโดยตลอด แต่คาดหวังว่าเรื่องราวที่ผ่านกันมาเนี่ยมันจะเหมือนกับร่วมทุกข์ร่วมสุขและผ่านปัญหาด้วยกันได้อะแต่ที่ผ่านมาเหมือนกับชาวราศีทุกท่านเนี่ยเหมือนกับให้โอกาสคนรัก ทนรอ ทนคิดถึง เฝ้ารอคอย แต่สุดท้ายการรอคอยของชาวราศีทุกท่านเนี่ยไพ่ The Hermit นะครับเหมือนกับเรามองดูรูปภาพมองดูข้อความต่างๆที่ส่งไปหากันและกัน พยายามติดต่อเขา แต่สุดท้ายหมดทั้งมวลหมายความว่ารักไม่ได้ช่วยอะไรอะติดต่อไปเท่าไหร่พยายามเท่าไหร่รอเท่าไหร่ การรอเหมือนกับรอแล้วได้อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายให้ฉันรอแล้วได้อะไร ให้เรารอแล้วเหมือนกับเมื่อเขายังทำร้ายเราเมื่อเขายังตัดเราอยู่ เมื่อเขายังไม่เห็นความรักแท้ไม่เห็นคุณค่า ไม่เห็นเรื่องราวไม่เห็นความรู้สึกที่เราให้ทั้งเงินให้ทั้งทองนะ ให้ทั้งความรู้สึกดีๆให้ทั้งความรัก ให้ทั้งเหมือนกับการช่วยเหลือดูแลผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะ ฉะนั้นเหมือนไพ่สองใบนี้หมายความว่าชาวราศีท่านในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยมันคุณเลือกที่ตัดเพราะคุณเจ็บมาเยอะทรมานมานานผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วก็มีจนเหมือนกับดวงชะตาช่วงนี้เป็น The Hermit หมายความว่าการพบความรู้สึกที่เหมือนกับอยู่ในบ้านเราดีกว่าไม่ต้องออกไปเจอหิมะไม่ต้องออกไปเจอความทุกข์ไม่ต้องออกไปเจอความยากลำบากความเสียใจไม่เหมือนกับการกลับมาอยู่ที่ของเราด้วยความสงบอบอุ่นเห็นไหมครับถือตะเกียงด้วยมีแสงสว่างดีๆมอบพลังงานดีๆให้กับตัวเราเอง ก็เลยทำนายว่าชาวราศีธนูช่วงนี้วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมคือการเริ่มตัดความทุกข์ได้หรือใครผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว ผ่านความเจ็บผ่านความเสียใจแม้จะรักแค่ไหนก็ต้องตัดใจอ่ะ พอไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Lover หมายความว่าคุณพบเจอความรักที่ไม่ต้องเหนื่อยคุณพบเจอความรักที่เป็นรักแท้ของคุณจริงๆซึ่งมันเกิดจาก การมาดูในตัวของเราการมาค้นหาใจตัวเองการมาอยู่ในบ้านครอบครัวอยู่ในที่ที่มันเป็นหัวใจของเราตัวตนของเราดูใจตัวเองมากขึ้นรู้สึกตัวตื่นรู้มากขึ้น ฉะนั้นหัวหมวดไพ่สองใบนี้หมายความว่าคุณจะพบเจอความรักแท้ที่คุณได้กอดคนรักได้หอมแก้มได้จูบได้จุมพิตรักแท้ของกันและกัน ก็เลยตอบว่าชาวราศีทุกท่านเหมือนกับคุณออกมาจากความรักที่มันไม่ใช่รักแท้เวลาคุณลำบากเวลาคุณเจ็บเวลาคุณเสียใจเนี่ยเขาก็ทิ้งคุณเขาก็ทำร้ายคุณแต่เวลาคุณได้ดีมีความสุขเขาก็จะกลับมาเหมือนกับพยายามพายเรือพยายามกลับมาทำดีกับคุณพยายามมาสนใจพยายามกลับมารักกลับมาคืนดีกับคุณนั่นเอง ก็เลยตอบว่าความรักของชาวราศีในช่วงนี้ทำไมคุณถึงเหมือนกับตัดใจหรือว่าอยู่ในที่ของเราได้เนี่ยก็เพราะคุณเหมือนกับพบเจอคู่รักพบเจอจุมพิตแห่งความรักแท้พบเจอรักแท้ที่เหมาะสมก็เลยตอบว่าดวงชะตาช่วงนี้มีคนรักใครที่รอคอยความรักอยู่หรือโสดหรือว่ามีโอกาสเรื่องความรักไหมเนี่ยไพ่ The Hermit กับ The Lover ใบนี้หมายความว่าคุณพบเจอโอกาสที่ดีกว่าเดิมคุณพบเจอความรักที่มีความสดใสสวยงามไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องลำบากไม่ต้องมานั่งร่วมทุกข์ร่วมเจ็บกับสิ่งที่คุณเคยพยายามทำมาแก้ปัญหากับสิ่งที่คุณรอคอยกับสิ่งที่คุณมอบความรักดีมาโดยตลอดทั้งเรื่องการเงินทั้งเรื่องการช่วยเหลือทั้งเรื่องความจริงใจความรักแท้เรื่องราวต่างๆที่คุณให้เขานั่นเองครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีทุกท่านมีไพ่ของ The Lover หมายความว่าคุณกลับมาอยู่ในที่ของคุณคุณพบเจอความรักแท้ที่เป็นคู่ของคุณจริงๆก็ตอบดวงชะตาช่วงนี้อาจจะมีความรักแท้ที่ดีแล้วหรือใครพบเจอความรักที่กำลังเจอรักแท้ที่ดีๆเข้ามามีโอกาสเรื่องของความรักเข้ามาเรื่อยๆอยู่อย่างสงบอยู่อย่างบริบูรณ์อยู่อย่างเหมือนกับเห็นไหมครองรักกันไม่ต้องไปสนความเจ็บไม่ต้องไปสนใจความรักเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมาเพราะไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณใส่ชุดขาวอะคุณเหนื่อยมาเยอะคุณเจ็บมาเยอะจนคนรักของคุณเนี่ยเขาจะพยายามกลับมาเองถ้าเกิดเขามองว่าคุณเป็นรักแท้นะเขาจะกลับมาเองครับ ถ้าเกิดมันเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเกิดมันใช่อะนะครับต่อให้เสียไปต่อให้จากกันไปนานแค่ไหนสุดท้ายจะกลับมาถ้ามันคือรักแท้ครับใช่สิ่งที่ผมเกิดผมทำนายให้แบบนี้ วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยชาวราศีธนูหลายๆท่านถ้าเกิดคุณอยู่ดีมีสุขแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณสูญเสียไปนะครับเงินทองที่หายไปหรือความรักที่มันหายไปเรื่องราวดีๆที่มันหายไปเนี่ย บางทีคุณไม่ต้องไปหาคำตอบเพราะเราพยายามตามเต็มที่แล้วพยายามค้นหาเต็มที่พยายามรอคอยเขามาอย่างยาวนานแล้ว ไพ่ใบนี้คือการเรื่องการที่ชาวราศีท่านเนี่ย King of Wands วางตะเกียงลงเห็นไหมครับวางโอกาสลงวางทุกอย่างที่มันเหน็ดเหนื่อยลงวางความทุกข์ลง ซึ่ง King of Wands หมายความว่ากลับไปโฟกัสเรื่องการงาน เรื่องเงินเรื่องชะตาชีวิต เรื่องบ้านเรื่องครอบครัว นะครับ การให้ความรักของตัวเอง การให้โอกาสตัวเองกลับมา การให้คุณค่าของความรักแท้ที่เข้ามาหาเราครับ The Lover ก็เลยตอบว่าชาวราศีธนูหลายๆท่านนะครับ วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้หมายความว่าการพบเจอความรักแท้ที่เป็นของคนของคุณ การพบเจอรักแท้ที่เป็นคู่ นะครับ ใครโสดอยู่มีโอกาสพบเจอความรักแท้จากการเปิดโอกาส จากการรอคอย จากความเหน็ดเหนื่อย ทางไกลทางโซเชียล หรือว่ามันจะเป็นการค้นหากันจนเจออะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอาจจะต้องค้นหากันเยอะหน่อย เพราะความทุกข์มันผ่านมันเยอะ คุณเจ็บมาเยอะ คุณรักใครรักมาก ก็เลยทำให้ชาวราศีในช่วงนี้มีโอกาสเรื่องของความพบเจอคู่รักรักแท้คู่ชีวิต พบเจอจุมพิตแห่งรักแท้ของคุณครับ ส่วนที่มันสูญเสียไปเนี่ยไพ่ King of Wands ไปนี้บอกว่าชาวราศีในช่วงนี้ใครที่ยังไม่ต้องการความรักหรือยังอยู่แบบอยู่แบบตัวเองก่อนเนี่ย ก็เหมือนกับดวงการงานค่อนข้างจะเริ่มดีขึ้น เริ่มได้รับโอกาสเรื่องของความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าความรักความเมตตาจากคนที่เข้ามาช่วยเหลือ คนรอบข้าง นะครับ ความรักความเมตตาจากคนที่พบเห็นด้วยนะ ซึ่งไพ่เป็นที่หมายความว่าอย่าไปอยู่ในความมืดบอด อย่าไปคิดว่าตัวเองไม่ดี อย่าคิดว่าตัวเองเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องถูกทำร้าย ต้องเหมือนกับเสียใจ ไม่มีคุณค่า ไม่มี เขาเรียกอะไร ไม่มีสิ่งใดดีอย่างเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นมาแม้ความทุกข์แม้ความเสียใจหรือปัญหาต่างๆ ทั้งหมดทั้งมวลครับ ทำนายเลยไพ่สี่ใบนี้ มันจะผ่านไปด้วยดี มันจะผ่านไปพบเจอความรักความสุขความบริบูรณ์ การงานดีขึ้น หลายคนเริ่มมีชีวิตความเป็นอยู่เป็น King of Wands เห็นไหมครับ ใส่ มงกุฎเนี่ยนั่งสบายใจเลย ก็เลยตอบว่าชาวราศีราศีธนูช่วงนี้โดดเด่นเรื่องการงาน เรื่องการวางแผนชีวิต เริ่มการมองเห็นอนาคตเรื่องความรัก อยู่กับเรื่องราวที่มั่นคงมีความสุข อยู่กับเรื่องราวที่ดีขึ้น มีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น ทำให้ความรักแท้ของคุณที่อยู่คุณเนี่ย อยู่กันอย่างยาวนาน มีโอกาสพบเจอความรักแท้ที่อยู่กันแบบครอบครัว วางแผนอนาคต สร้างบ้านซื้อรถ วางแผนกิจการต่างๆ ขยายกิจการ ผ่านความทุกข์ผ่านปัญหาไปด้วยกัน ทำให้คนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยมีไพ่ของพลังงานที่เลิกลาไปเนี่ย นะครับ เคยเลิกลา เคยนอกใจ เคยทิ้งกันไปด้วยพลังงานสองถ้วยครับ เห็นไหมครับ คนที่ใส่หน้ากาก เคยบอกว่ารักกัน เคยทิ้งกันไป เห็นไหมครับ วันนี้กลับมาแอบมองแอบส่ง วันนี้กลับมารักกัน กลับมาสนใจ กลับมาคืนดี ก็เลยตอบว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูในท่านที่สูญเสียความรักหรือเลิกลากันไปอ่ะ ไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตาม ไม่ว่าสุดท้ายยังไงก็ตามนะ มันคือรักแท้ครับ ที่คุณให้เขาไป ยังไงผมทำนายแบบนี้แล้วว่าสิ่งที่คุณให้เขาไปมันคือรักแท้ ระหว่างกันและกัน มันคือจุมพิตแห่งรักแท้อะ ต่อให้เสี่ยงกันไปแค่ไหนสุดท้ายจะกลับมาครับ กลับมาเป็นไพ่ Two of Cups สองถ้วย กลับมาเป็นจุมพิต กลับมาเป็นรักแท้ กลับมาเป็นความรักที่เคยมีต่อกันจริงๆอ่ะ มันเหมือนกับคนที่เคยทำผิด เคยหลอกลวง เคยโกหกนอกใจกันไป สุดท้ายจะถอดหน้ากากและกลับมารักคุณในวันที่คุณเริ่มดีขึ้น ในวันที่คุณเริ่มมีชีวิตที่มีความสุขเรื่องการงาน เริ่มหลุดพ้น เริ่มเจอความรักที่คุณต้องการ เริ่มมองเห็นการอยู่ครอบครัวมีความสุขแล้วก็ได้นะ จนคุณเลือกที่จะ ไม่สนใจ ไม่กลับไปทุกข์ ไม่กลับไปเจ็บกับสิ่งที่ทำทำดีที่สุดแล้ว กับสิ่งที่คุณรักมากที่สุดแล้วนั่นเอง ก็เลยทำนายว่าชาวราศีธนูช่วงเดือนธันวาคมคือการ คนรักที่มีปัญหาที่เลิกลาไปสุดท้ายแล้วเนี่ย จะกลับมาแอบมองแอบส่งไม่พอ แต่เป็นการกลับมาพยายามคืนดี พยายามเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยว่าเฮ้ยเขาอยากจะให้คุณช่วยเหลือเขานะเขากลับมาตอนที่คุณลำบาก นะครับตอนที่เขาลำบากขอโทษทีครับ กลับมาตอนที่คุณเริ่มมีความรักมีงานงานมีชีวิตที่ดี เขากลับมาขอคุณช่วยเขากลับมาขอความรักความรู้สึกดีๆ เห็นไหมครับบ่อแห้งหมดแล้วอะ ขอกลับมาขอความเติมเต็มหน่อยขอความรู้สึกดีๆจากคุณหน่อยได้หรือเปล่าความช่วยเหลือดูแลได้ไหมหลายคนกลับมาเพราะผลประโยชน์ก็มีนั่นเองครับ ซึ่งคนรักของชาวราศีธนูที่เลิกราหรือจากไปสุดท้ายเขาจะรู้ว่านี่คือรักแท้ของเขาที่ เขาจะกลับมาเพราะมันคือรักแท้ยังไงสุดท้ายก็จะกลับมาครับนี่คือจุมพิตแห่งรักแท้ที่ต้องกลับมาและหยุดทำร้ายกันหยุดหลอกลวงหยุดทำให้เจ็บปวดเสียใจหยุดเสียกันไปได้แล้วนะนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกคุณสองคนหรือว่าเป็นพลังงานในช่วงนี้ของชาวราศีธนูนั่นเองครับ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่สิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีธนูเดือนธันวาคมคือ Eight of Cups การมีดวงชะตาที่มีโอกาสเฉลิมฉลองขึ้นบ้านใหม่ นะครับผลกำไรผลผลิต ชั้น Eight of Cups หรือไพ่หนึ่งถ้วยใบนี้หมายความว่าชาวราศีธนูในช่วงของ สิบห้าถึงสามสิบ ธันวาคมเนี่ย ดวงชะตามีโอกาสที่จะได้รับความสุขความเต็มเปี่ยมความรักสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นมันคือการบริบูรณ์เรื่องของความรักครับความเมตตาและ คนที่เหมือนกับมีโอกาสได้ไปเที่ยวกับคนรักมีโอกาสได้พักผ่อนหย่อนคลายมีโอกาสได้พบเจอความสำเร็จความสุข นะครับที่มันเริ่มต้นจากนี้ไปจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะมันผ่านจุดที่จะกลับไปเจ็บกลับไปทุกข์ นะครับหมดเวลาเสียใจหมดเวลาเจ็บหมดเวลาที่ต้องทุกข์แล้วนะต้องหันมาเหมือนกับโฟกัสเรื่องการงานการเงินโฟกัสชีวิตดีๆเปิดรับสิ่งดีๆความสุข จากนี้ไปยาวไปเลยประมาณนี้ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นชาวราศีในช่วงนี้คือผลสำเร็จมีโอกาสมีพบเจอความสุขความสำเร็จและการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการแต่งงานการพบเจอคู่ชีวิตการทำสิ่งดีๆกับคนรักในช่วงนี้ครับใครที่เลิกรากันไปหรือปัญหากันไปเพิ่งเลิกเพิ่งรากันไปเนี่ย สุดท้ายถ้าเกิดเขารักคุณมากพอนะหนึ่งถ้วยอะ ถ้าเกิดเขารักคุณมากพอหรือเขารู้นี่คือรักแท้ มันจะกลับมารักษาทันถ้าไม่เกิน Hermit ถ้าไม่เกินนานเกินถ้าไม่นานเกินไปถ้าไม่สายเกินแก้ ยังกลับมาคิดทบทวนยังกลับมาใช้สติทันนะเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมาคุณสองคนอาจจะมีการหลอกลวงโกหกนอกใจหรือว่าการใช้อารมณ์กันครับแต่อย่างที่บอกครับมันยังไม่สายเกินแก้หรอกเพราะที่ผ่านมามันผ่านอะไรกันมาเยอะ ถ้าเกิดยังรักกันมากพอถ้าเกิดว่านี่คือรักแท้สุดท้ายจะกลับมาผมพูดไปแล้วครับและนี่คือจุมพิตของรักแท้ของกันและกันที่ต้องกลับมารักกันครับ ใช้มาดูไพ่ของชาวราศีธนูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างในเดือนธันวาคมแล้วก็การแนะนำนะครับ ไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า The Justice ครับการพบเจอความรักแท้ไม่พอแต่มันพบเจอความรักถึงขั้น ช่วงนี้ The Lover The Justice และหนึ่งถ้วยเลยอะสี่ใบนี้ค่อนข้างจะดีมากโดดเด่นเรื่องของความรักที่ผ่านความทุกข์ผ่านเวรผ่านกรรมสิ่งที่ไม่ดีมันจะผ่านพ้นไปอะ และ The Justice คือการพบเจอความรักที่เป็นคู่บุญคู่บารมีรักแท้สุดท้ายมันเหมือนกับคนที่ตาบอดมองไม่เห็นนะเขามองไม่เห็นว่าคุณคือรักแท้ของเขาเขามองไม่เห็นความดีของคุณเขามองไม่เห็นสิ่งดีจากคุณ แต่สุดท้ายจะกลับมาคืนดีกันครับ จะกลับมารักกันจะกลับมาติดต่อขอความช่วยเหลือ ขอโอกาส ขอเพียงให้คุณให้โอกาสกัน ขอเพียงให้คุณยังส่งหาสัญญาณ ขอเพียงให้คุณยังเหมือนกับคิดจะรัก คิดจะรอ คิดจะแก้ปัญหา ทำนายแบบนี้เลยว่าคนรักของชาวราศีธนูหลายท่าน ยังกลับมารัก ยังกลับมาแก้กรรม ยังกลับมาแก้สิ่งที่เคยผิดพลาดหลงผิด โดนของหลงเวรหลงกรรม ได้นะ เพราะเดอะจัสติสผมทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีธนูท่านในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย ผลของคุณดวงชะตาของคุณช่วงนี้ ผลดีบุญบารมีส่งเสริม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงชะตา นำพาความรักดีๆคู่แท้รักแท้ จุมพิตแห่งรักแท้เข้ามาให้คุณครับ ก็ตอบว่าช่วงนี้ชาวราศีธนูท่านมีโอกาสพบเจอคู่รักที่เป็นเหมือนกับคู่บุญด้วย รักแท้ด้วยการมั่นหมายการแต่งงาน การสร้างครอบครัวที่อบอุ่น มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวคนรักหรือทำสิ่งดีร่วมกับคนรัก สะสมบุญร่วมกับคนรัก ดีกว่าเวลาชีวิตของเราเนี่ยไปจมอยู่กับปัญหากับความทุกข์กับสิ่งที่ไม่ดีอ่ะมันจะผ่านพ้นไปอ่ะแหละ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นชาวราศีธนูใบต่อมาครับ Ten of Wands คนที่เดินทางจากกันไป คนที่เขวนกับทิ้งกันไปอ่ะ พอคุณถึงปลายทาง พอคุณเจอความรักแล้วอ่ะ เขากลับมาใส่ชุดเก่าเนี่ยคนเก่าเลย คนที่เลิกราไปนะครับ ชาวราศีท่านคนเก่าของคุณช่วงเนี้ย กลับมาแอบมองแอบส่งนะครับ กลับมาเหนื่อยล้านะครับ เดินมามองคุณเดินมาเหมือนกับอยากให้คุณเข้าไปหาเขาอยากขอความช่วยเหลือจากคุณนะครับ อยากกลับมาเหมือนกับเรียกร้องความสนใจ ชั้นสิบไม้เท้าหมายความว่าเขาจะกลับมาหาคุณนั่นแหละ แต่คุณมีความสุขคุณไม่หันกลับไปแล้วมากกว่า ชั้น Ten of Wands หมายความว่าใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปหนีปัญหากันไปเนี่ย ถ้ามองกันเป็นครอบครัวจริงๆ ถ้ามองกันเป็นคู่รักรักแท้จริงๆนะ พยายามแก้ไขปัญหาก่อนที่จะสายเกินแก้ ก่อนที่จะสายเกินแก้ก่อนที่มันจะเหมือนกับมันนานเกินกว่าจะแก้ไขอะ สิบไม้เท้าคือการพยายามรักษาการพยายามแก้ไขกันซะ เนี่ยคือไพ่ของการเตือนสติกับการแนะนำระหว่างคุณสองคนด้วยนะครับ เพราะมันเหมือนกับคนที่ผ่านอะไรกันมาเยอะนะครับ สร้างกันมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาผ่านอะไรกันมาเยอะจริงๆ มันเหมือนกับครอบครัวเดียวกันก็มีนะครับ แต่สุดท้ายถ้าเกิดเขาทิ้งคุณไปเนี่ย แล้วเขาทิ้งคุณไปไกลเกิน แล้วคุณไปเจอความรักที่ดี มีความสุข มีการงานดี มีชีวิตที่ดีแล้ว คุณก็ไม่อยากจะกลับไปทุกข์อีก เพราะมันคือการตัดเวรตัดกรรม สิ่งไม่ดีมันทิ้งเอาไว้แล้ว ในความรักแท้ก็ทิ้งเอาไว้แล้ว ทุกอย่างเราให้เขาไปหมดแล้วนั่นเองครับ ชั้นไพ่ใบต่อมา แปดเหรียญครับ ดวงชะตาของชาวราศีทุกท่านอย่างที่บอกไปครับ วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ ธันวาคมมันตรงกับวันเกิดคุณหลายๆขั้นด้วยนะครับ และยาวไปจนถึงปี หกแปด เลย ดวงชะตาช่วงนี้หมายความว่าการสร้างสิ่งที่มันมั่นคงเรื่องของการเงินการงาน มีโอกาสที่ใช้ชีวิตที่เหมือนกับผ่านความยากลำบากอะ ตรงนี้ไปมีแต่ความร่ำรวยความเฮงความมั่นคงในชีวิต ความสุข ความเจริญ นั่นเองครับ ชั้นแปดเนี่ยหมายความว่าใครที่กำลังเหน็ดเหนื่อย ท้อใจหรือทุกข์ใจหรือยังเจ็บอยู่หรือมีปัญหาแบบชีวิตอยู่ หยุดคิดลบ หยุดทำเลว หยุดทำชั่วนะครับ ตั้งใจทำปฏิบัติโดยชอบ ตั้งใจประพฤติชอบนะครับ ตั้งใจกระทำในสิ่งที่ควรที่ดี นะครับ มีสติหรือจัดติดการตั้งจิตตั้งใจในสิ่งที่ทำดีเอาไว้ และแปดเหรียญอย่าหยุดพยายามครับ อย่าหยุดการที่ตั้งใจ วันนี้คุณอาจจะท้อ วันนี้คุณอาจจะเหนื่อย วันนี้คุณอาจจะล้มเหลว แต่แปดเหรียญคือพยายามค่อยๆทำมันขึ้นมา วันใดวันหนึ่งมันจะสำเร็จ อย่างที่ผมทำนายให้ว่าตั้งแต่ธันวาคมจนถึงปีหน้า มันจะสำเร็จนะครับ ชาวราศีท่านจะมีความมั่งคั่งมั่นคงนะครับ อุดมสมบูรณ์มีความสุขนะครับ จากสิ่งที่มันเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งที่คุณพยายามมา มันคือรางวัลของคนที่ ผู้กล้ารางวัลของคนที่เหมือนกับศรัทธาไม่มีท้ออะไรประมาณนี้เลยนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาใบสุดท้ายคือไพ่ของ Page of Cups หรือเด็กถือถ้วย ทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีธนูท่านหรือดวงชะตาของคุณเลยว่าในเดือนธันวาคมคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีครับ การเริ่มต้นชีวิตที่มีความสุขสำเร็จ สิ่งที่ไม่ดีมันก็จะเหมือนกับไม่ต้องกลับไปสนใจมันนะตอนนี้เราสร้างขึ้นมาใหม่ เรามีสิ่งที่ดีขึ้น เรามีชีวิตที่ดีขึ้นทั้งเรื่องของหน้าตา ความอุปถัมภ์ความเมตตา คนที่เข้ามารักเข้ามาช่วยเหลือเราเยอะ ฉะนั้นโอกาสในช่วงนี้ชาวราศีธนูท่านมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่มีความสำเร็จ นะครับ มันผ่านความล้มเหลว มันผ่านความเสียใจ มันผ่านความแตกสลาย ผ่านความเสียใจ ผ่านความทุกข์ เพราะให้โอกาสมาเยอะแล้ว เพราะทำรักมาเยอะแล้ว นะครับ จากนี้ไปจงเปิดรับพลังงานดีๆให้กับตัวเราเอง ฉะนั้นคนรักของชาวราศีธนูคนที่โสดอยู่ช่วงนี้มีคนเมตตาเยอะนะ เดี๋ยวจะมีโอกาสเรื่องของความรักเข้ามาที่ผมบอก แต่เราก็ต้องให้โอกาสกับสิ่งที่มันดีด้วย ไม่ใช่จมอยู่กับความล้มเหลวความเสียใจกับสิ่งที่มันไม่ดี เริ่มต้นใหม่ให้ดีกว่าเดิมดีกว่าไหมนะครับ ฉะนั้นไพ่ Oracle ครับ แนะนำชาวราศีธนูท่าน The Wild Swarm ครับ Dedication การปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติครับ อย่าไปต่อสู้ อย่าไปเหน็ดเหนื่อย อย่าไปเหมือนกับทำร้ายตัวเองหรือเจ็บ นะครับ เพราะเราต่อสู้มาเยอะ เพราะเราเจ็บมาเยอะ นะครับ จากนี้ไปจงเหมือนกับ The Wild Swarm อะ จงมีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นเหมือนกับให้มันเป็นไปตามโชคชะตา ให้เป็นไปตามโชคชะตา เป็นไปในสิ่งที่มันควรจะเป็น ทำในสิ่งที่ดี ค่อยๆปลูกต้นไม้ ค่อยๆสร้าง ค่อยๆทำให้มันดีขึ้นของความรัก ถ้าใครรู้สึกเหมือนกับความรักที่มันดีกันอยู่เนี่ย ก็กลับมาทำให้มันปลูกต้นไม้รักษาต้นไม้ที่มันสวยงาม รดน้ำ พรวนดิน นะครับ หรือเป็นหงส์เป็นกาที่รักเดียวใจเดียว รักกันดีๆนะครับ ดีกว่าทำเลวทำชั่วหรือว่าเป็นสิ่งที่มันเหมือนกับอย่าไปหลงทางเลย อย่าทำร้ายกัน อย่าทำให้มันเจ็บมากกว่านี้ นะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีธนูทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ชาวราศีธนูทุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอทุกท่านเนี่ยมีความสุขความสมหวังและก็ความเจริญนะครับ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม สวัสดีครับ